สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันชื่อว่า PhotoRoom เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับในการตัด background ออกนะครับจากภาพเพื่อจะไปทำเป็นภาพพื้นใสไปทำภาพกราฟิกทำภาพโฆษณาต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะไปใส่ใน Photoshop นะครับ Affinity Photo หรือว่าทำจากในตัวแอป PhotoRoom เองก็ยังได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานซึ่งมันง่ายมากแล้วก็ die-cut ภาพออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วเป็นแอปฟรีด้วย ซึ่งสามารถดาวน์โหลดให้ทั้ง iOS และก็ Android นี่ผมใช้เวอร์ชัน Android นะ พอโหลดมาเสร็จปุ๊บ เราก็ไปคลิกที่ปุ่ม Start from Photo นะครับ ก็เลือกจาก Gallery เราขึ้นมาเลย หรือจะเป็นภาพถ่ายสดๆ เลยก็ได้ก็สามารถ die-cut ได้เหมือนกันอันนี้ผมเป็นภาพที่ผมถ่ายไว้แล้วนะครับ ผมก็มาสแกนนะครับก็จะสแกนเอา background ออกให้เรา พอสแกนปุ๊บนะครับ background ที่มันมีอยู่ในรูปก็จะหายไป แล้วก็จะทำเป็นตัวอย่างให้เราดูเนี่ยว่าเราต้องการจะเป็นพื้นขาวพื้นใสหรือว่านะครับไอ้ที่เรียกว่า Object เนี่ยมันก็คือรูปภาพของเรานั่นเองเนี่ยถ้าเกิดคุณต้องการจะเป็น background อื่นๆที่มีกราฟิกมีใส่เป็นสีพื้นนะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีหลายหัวข้อให้เราเลือกใช้เลย ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ได้ตามประเภทของงานของเรานะครับคือเรียกว่าง่ายๆก็คือ die-cut ภาพเสร็จปุ๊บแต่งภาพเสร็จใส่ background จบในแอปเดียวก็สามารถเอาขึ้นในโซเชียลมีเดียของเราได้เลยนะครับอันนี้คือผมจะลอง edit ให้ดูเนี่ยมันสามารถ edit ได้นะ มันจะทำเป็น layer layer แยกไว้ให้เราเลยเหมือนที่เราใช้ใน Photoshop หรือว่า Affinity Photo เลยนะครับหรือจะปรับแต่งความสว่างเนี่ยก็จะมีแถบอยู่ด้านล่างคุณเห็นไหมครับเนี่ยมีปรับนะครับไม่ว่าจะเป็น brightness นะครับ contrast นะครับปรับ hue saturation shadow หรือว่า highlight อะไรต่างๆเนี่ยปรับได้เลยเหมือนเราใช้แอปนะครับหรือว่าใช้โปรแกรมอย่างพวก Photoshop หรือ Affinity Photo เนี่ยแล้วก็ปรับสีต่างๆนะครับให้มันเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับพอทำเสร็จปุ๊บเราจะได้เป็นภาพแล้วก็มี background เป็นกราฟิกเนี่ยนะครับรูปภูเขาสีฟ้าๆที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเราก็สามารถทำเสร็จปุ๊บสามารถเซฟลงในโทรศัพท์มือถือเราในแท็บเล็ตเราหรือว่าจะแชร์เข้ามาใน Google Drive นะครับเพื่อเอาไปทำงานกราฟิกอย่างอื่นต่อก็ได้นะครับเนี่ยพอทำเสร็จปุ๊บคุณจะกดปุ่ม Save to Gallery ก็คือจะเซฟลงใน Gallery ของโทรศัพท์มือถือเรานะครับหรือว่า iPad หรือว่าแท็บเล็ตของเราหรือว่ากดปุ่มแชร์ก็จะแชร์ไปสู่หน้าฟีดใน Facebook Instagram หรือว่านะครับจะเอาไปไว้ใน Google Drive เพื่อจะไปทำงานต่อก็ได้นะครับเนี่ยผมก็แชร์ไปแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูเนี่ยผมก็มาปุ๊บมาที่ Gallery ของเครื่องนะครับคลิกปุ๊บอันนี้คือภาพที่เราทำคุณเห็นว่าถ้าเป็นแบบฟรีนะมันก็จะมีโลโก้อยู่มุมซ้ายด้านล่างแต่ถ้าไม่มีถ้าเป็นแบบเสียเงินก็คือจะไม่มีแต่นี้ผมไปวางในโปรแกรม Photoshop นะครับเพื่อไปทำงานต่อเห็นไหมครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยเนี่ยคือนะครับความง่ายนะครับแล้วก็ความมีประโยชน์ของแอปนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครทำกราฟิกผมก็แนะนำว่าเป็นแอปที่น่าสนใจแอปหนึ่งแล้วก็ die-cut ได้เร็วแล้วก็ออกมาได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับความคมชัดค่อนข้างสวยงามเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้ถ้าเกิดนะครับในครั้งหน้า จะมีแอปอะไรน่าสนใจจะมาแนะนำอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel เราด้วย ถ้ามีคำถามอะไร คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ